ไม่ต้องเร่งไม่ต้องหนี เพียงวางใจให้พอดี ใจจะเบาพาชีวิตไปสู่ความไม่หลง ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน เราเดินตามความฝัน บางคนเดินตามเสียงคนอื่น บางคนเดินตามความกลัว เราถูกบอกให้รีบ รีบเรียน รีบทำงาน รีบสำเร็จ รีบเติบโตทั้งที่ใจยังไม่พร้อม พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่า ใจที่ถูกเร่งตลอดเวลา ไม่ใช่ใจที่สงบ และไม่ใช่ใจที่มีปัญญา ท่ามกลางเสียงเร่งเร้าในโลก พระองค์จึงชี้ทางสายกลาง ซึ่งไม่ได้หมายถึงการประนีประนอม แต่คือการวางใจอย่างพอดี เจ้าชายผู้หยุดวิ่ง เจ้าชายสิทธัตถะมีทุกอย่าง แต่เมื่อทรงเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย คำถามลึกในใจจึงเกิดขึ้นว่า ชีวิตมีเพื่ออะไร ทรงออกจากวังละความสุข เข้าสู่ชีวิตแห่งการบำเพ็ญ จากความหรูหราสู่ความเรียบง่าย จากสำรับอาหารสู่การอดเพียงเพื่ออยู่รอด จนที่สุดเมื่อร่างกายอ่อนแรง พระองค์จึงหยุด และพบว่าไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์สุดโต่ง ล้วนไม่ใช่ทางแห่งการหลุดพ้น มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางในความหมายแท้จริง มัชฌิมะคือกลาง ปฏิปทาคือหนทาง รวมกันคือหนทางแห่งความพอดี ไม่หย่อนไปไม่ตึงไป ไม่เอียงด้วยความหลง ไม่ถอยเพราะความกลัว มันคือหนทางที่เดินได้จริง ทั้งในทางธรรมและทางโลก คือการใช้ชีวิตแบบไม่ลืมใจ และไม่หลงในสิ่งที่ชั่วคราว ความพอดีในโลกแห่งความสุดโต่ง ในโลกปัจจุบัน เรามักถูกผลักไปยังปลายสุดขั้ว ทำงานหนักเพื่อยืนยันคุณค่า รักมากเพื่อไม่ถูกทิ้ง ยึดมั่นความดีจนใจเหนื่อย ทำตัวแกร่งเพื่อไม่ให้ใครเห็นความอ่อนแอ ทั้งหมดนั้นคือความสุดโต่ง ที่ทำให้เราไกลจากความพอดี ไกลจากความสงบ และไกลจากใจตัวเอง สุขที่ไม่ต้องมีมากแต่อยู่ได้นาน สุขที่ยั่งยืน ไม่ใช่สุขที่ดัง ไม่ใช่สุขที่คนอื่นมองเห็น แต่คือสุขที่เราอยู่กับมันได้นาน คือรอยยิ้มตอนจิบชา คือความเบาเมื่อวางสิ่งที่แบกไว้ คือการรู้ว่าแค่นี้ก็พอแล้ว โดยไม่รู้สึกว่าขาด เดินโดยไม่หลง ไม่จำเป็นต้องชนะ ทางสายกลาง ไม่ใช่ทางที่เร็วที่สุด ไม่ใช่ทางที่มีคนปรบมือ แต่มันคือทางที่ใจไม่หลง ไม่ต้องชนะ ไม่ต้องเป็นที่หนึ่ง ไม่ต้องแข่งกับใคร ขอแค่ไม่ลืมว่าเรากำลังเดินไปไหน และทำไมเราถึงเดิน อริยมรรคแผนที่ของทางสายกลาง พระองค์ทรงวางอริยมรรคมีองค์แปดไว้ เป็นเส้นทางเดินใจที่ไม่เอียงและไม่หลง ความเห็นชอบ ความคิดชอบ การพูดชอบ การกระทำชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ข้อบังคับ แต่คือแผนที่ของใจ ที่อยากเดินแบบไม่ทุกข์อีกต่อไป วางเพื่อให้ใจมีพื้นที่ว่าง การวาง ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือความเข้าใจ วางอดีตที่เปลี่ยนไม่ได้ วางอนาคตที่ยังไม่มา วางความกลัวที่อยู่แค่ในใจเราเอง เมื่อวาง ใจจะไม่แน่น เมื่อวาง ใจจะไม่หนัก และเมื่อวาง ใจก็จะสงบ เมตตาแบบที่ใจไม่เจ็บ เมตตาไม่ใช่การยอมทุกอย่าง เมตตาไม่ใช่การให้จนหมดตัว เมตตาคือ การเข้าใจตัวเอง การไม่ผูกเวร การให้อภัยโดยไม่ลืมดูแลหัวใจตัวเอง เมื่อใจมีเมตตาอย่างพอดี ใจจะไม่เหนื่อยและไม่แหลก ทางสายกลาง คือทางที่เราเดินไปโดยไม่หันกลับไป ถามว่าคนอื่นคิดยังไง เป็นทางที่เรียบง่าย แต่นำพาใจสู่ความจริง ไม่หวือหวา ไม่โลดโผน แต่มั่นคงและเบาใจ เพราะเมื่อใจวางอย่างพอดี ทางเดินใด ๆ ก็เป็นทางพ้นทุกข์ได้เสมอ